ที่นะครับก็คือที่ดีนะครับผมแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือ
สวัสดีครับ ผม Rakkiats ศรีพงษ์วิไลกุลนะครับ วันนี้นะผมก็มาพักผ่อนอยู่ที่โรงแรมเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ วันนี้ผมมีความลับนะครับจะมาบอกนะครับนักธุรกิจเครือข่าย นักธุรกิจ MLM นะครับหรือผู้ที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจอยู่นะครับ ความลับที่ว่านะเป็นความลับสูตรแห่งความสำเร็จนะที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยสำเร็จในธุรกิจที่ท่านทำอยู่นะครับ สูตรสำเร็จที่ว่านะประกอบไปด้วย 1นะคุณจะต้องมีระบบ ในการสร้าง lead รายชื่อผู้มุ่งหวังเข้ามาสู่ธุรกิจของคุณนะครับหรือเรียกว่าระบบ Lead Generation นะครับ หลังจากที่คุณมีรายชื่อผู้หวังเข้ามาสู่ธุรกิจของคุณแล้วนะครับหัวใจสำคัญอย่างที่ 2 ที่คุณควรจะมีก็คือ คุณจะต้องมีระบบนะครับในการติดตามสร้างความสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวังเหล่านั้นแบบอัตโนมัติ หรือเรียกว่าระบบ Email Marketing นะครับภายหลังจากที่คุณนะครับสร้างความสัมพันธ์กับผู้หวังเหล่านั้นแล้วนะครับสิ่งสุดท้ายนะครับที่เป็นสิ่งสำคัญนะก็คือคุณจะต้องมีระบบในการที่จะทำการตลาดกับผู้มุ่งหวังเหล่านั้นนะนี่คือหัวใจสำคัญ 3 สิ่งนะครับที่คุณควรจะมีในการที่คุณจะทำให้ธุรกิจนะของคุณสำเร็จนะครับ คุณนะครับสามารถนะครับเรียนรู้นะครับวิธีการนะครับ3ขั้นตอนนี้ได้จากผมโดยการคลิกไปที่ลิงก์ที่คุณเห็นด้านขวามือนะครับแล้วนะครับผมจะส่งรายละเอียดข้อมูลนะครับวิธีการ สูตรแห่งความสำเร็จตรงนี้นะครับให้คุณผ่านทางระบบอีเมลของคุณเองนะครับโดยที่ตัวคุณเองเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแด่ความสำเร็จของทุกๆท่าน สวัสดีครับ